子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。我们没忘记你忘记我，连名字你都说说，真的一心都是在骗我，看今天你怎么说？你说过年前来看我，一等就是一年多，三百六十五个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。你说过年前来看我，一等就是一年多，三百六十五个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我，把我的爱情还给我。
ลำดับต่อไป บทเพลงจากหนุ่มสาวรุ่นใหม่บ้าน เอ เอฟ ของเราครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิ แต่จะกลายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉัน จะไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล ภายในใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้ม และมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน วันจะเป็นอย่างบั้งไฟ จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
โดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอาตามใจฝัน ไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนนั้นที่อยู่ในไฟ ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอาตามใจฝัน ไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
ที่อยู่ในไฟ
ไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนนั้นที่อยู่ในแสงไฟ
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า ไปไขว่คว้าเอาตามใจฝัน ไปให้ถึงปลายทางในวัน
ไปไปไหนอะ
จะเป็นคนนั้นที่อยู่ใน
รองเท้ามันหายไปไหนไม่รู้ ผ้าใบใส่ให้มันไปแล้ว ใส่เมื่อกี้อยู่ตรงนี้หายไปไหนไม่รู้
ต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายนะครับ สุขกันคือเรานะครับ เตรียมตัวเลยครับพี่โบพี่พี่วัดครับไมโครโฟนอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับนะครับ โชว์ชุดนี้นะครับเอ่อรวมอาวุโสนะครับรวมแขกผู้ทรงเกียรติอาวุโสของเรานะครับนะครับโชว์ชุดนี้หนึ่งจะร่วมเป็น conductor ด้วยเล็กน้อยนะฮะนะฮะเป็นโชว์สุดท้ายนะครับ นะครับ นะฮะ ใช้เวลาซ้อมกันประมาณห้าปีนะครับกว่าจะได้โชว์ชุดนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับเชิญขึ้นไปรอ
ต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
กันเถอะเรา สู้ไปต่อไป อย่าอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า
คน คนเรา อย่ามีสุขเศร้าทุกคนยากทนมัน คือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขอย่า รักเธอเป็นเช่นกัน
แต่ทุกอย่างก็ดำเนินมาถึงวาระนี้ไม่สุดท้ายแต่ว่าท้ายสุดนะครับ
เห็นไหมครับ เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้อีกแล้ว
<laughs> ไม่จริงคราวที่แล้วตอนที่บอกอะสองทุ่มก็เสร็จแล้ว
นะครับ จริงๆ ปีนี้หนึ่งตั้งใจไว้ว่าจะเสร็จเร็วนะครับ ก็ เร็วกว่าเดิมนิดนึงครึ่งชั่วโมงนะครับห้าทุ่มครึ่งพอดีพอดี
จริงๆในใจลึกๆเราก็รู้ว่ายังไงก็เที่ยงคืน
งั้นนั้น ปีหน้านะครับเป็นความคิดที่ดีเลยนะครับ ปีหน้าเราจะแบ่งเป็นสอง
อาจจะแบ่งสองโซนนะครับอาจจะแบ่งสองรุ่นไปอยู่เช้าสองรุ่นไปอยู่บ่ายนะครับ
ภาคเช้านะครับเช้าภาค
แล้วก็ครอบครัวก็จะได้แบ่งโซนกันด้วยนะครับ ส่วนใครอยากจะร่วมงานทั้งวันก็อาจจะต้องมีเพราะว่าบรรดาลูกหลานอาจจะมีทั้ง
บรรดาโชว์นะครับบางที น้องๆเด็กๆบางทีเหนื่อยละนะครับ ทั้งวันอาจจะเหนื่อยนะครับ
อ่า
ปีหน้าเราจะมี
หรือมากกว่านั้นเนี่ยเราจะเปิดเป็นแคมป์ไปเลยเป็นเป็นไปเข้าค่ายกันสอง
Music Camp เป็นแคมป์ไปเลยนะครับ
สองคืนสามวันแล้วฝึกหมดเลยฝึกร้องเพลงฝึก acting ฝึกอะไรฝึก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 ไป
นะ
นะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยเราก็เหมือนไปสัมมนาแต่ว่าสัมมนาให้ความรู้กับเด็กๆนะครับแล้วส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ตามไปดูแลกันมีความสุขดีแค่สองสามวันน่าจะน่าจะ work อยู่
หวังว่าวันนี้ทุกๆท่านนะครับคงจะได้ของ เอ่อเล็กๆน้อยๆกลับบ้าน กลับ กลับบ้านนะครับใครยังไม่ได้นะครับก็หนึ่งก็ไม่รู้จะเอาตรงไหนให้มีมีของเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยพวกสมุดปากกานะครับน้องๆเด็กเล็กๆนะครับมันเอาสมุดปากกานะครับไปเขียนเล่นกระตรงการ์ตูนก็ได้นะมีสมุดโน้ตนะครับ
อาจริงป่ะ แต่อยากจะบอกว่าต้องขอบคุณทุกๆคนที่ที่มาในวันนี้ที่มาร่วมกันถึงบางคนที่กลับไปหรือพยายามจะมาแล้วแต่มาไม่ได้เพราะว่าความรู้สึกอย่างนี้บรรยากาศนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในสังคมไหนก็ตาม
ใช่ใช่ นะครับหวังว่าเอ่อถ้างานวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับหนึ่งก็ขอเอ่อขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับครั้งหน้าต่อต่อ ครั้งหน้านะครับก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับครั้งหน้านะครับเออที่ตั้งใจไว้นะครับเราจะไปต่างจังหวัดกันนะครับหนึ่งสองวันหนึ่งคืนนะครับพัทยานะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าเออทั้งหมดงานทั้งหมดเนี่ยหนึ่งทำเองทุกอย่างเลยนะครับก็มีมีพี่ๆที่ช่วยกันหลายๆคนเลยนะครับพี่เล็กช่วยในเรื่องสถานที่พี่จอยโปสเตอร์อะไรนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับเราเป็นเหมือนครอบครัวกันนะครับช่วยกันนะครับครับถ้าเป็นไปได้ พัทยาก็ดีนะครับสองวันหนึ่งคืนนะครับเราจะมีเข้าแคมป์นะครับฝึก acting กันไปเลยนะครับโดยอาจารย์กิติพงศ์พี่คิตตี้ของเรานะครับงานวันนี้นะครับขาดไม่ได้เลยพิธีกรคนสำคัญของเรานะครับไงขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีกรของเราหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็จะเป็นเป็นเหมือนโลโก้โลโก้งาน
กลายเป็นโลโก้ไปแล้วต้องอยู่คู่กันผมเป็น background เองว่าผมใหญ่กว่า
นะครับ ก็ ขอบคุณนางงามจักรวาลของเราปีนี้นะครับน้องดิวเขาเราเปิดตัวเต็มที่เลยนะครับเตรียมชุดมาตั้งแต่สองเดือนที่แล้วนะครับ
ส้นสูงนี่เลือกมาตั้งแต่สามเดือนที่แล้วนะครับแต่ใส่ไปได้ประมาณสามชั่วโมงส้นหักสมน้ำหน้า
อยากสวยอยากจะสวยอยากจะสวยนะครับ
แต่
นะครับปีนี้ The Best of the Best ก็มีคนได้ไปแล้วนะครับในนี้ The Best ก็จะกลายเป็นกรรมการในปีหน้านะครับงั้นปีหน้าเราจะมีแคมป์นะครับที่ตั้งใจไว้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
แต่ต่อให้เราไม่ได้ไปแคมป์ยังไงเราต้องได้มาเจอกันครับ
อ่าแน่นอนเราไม่ได้ไปต่างจังหวัดยังไงจัดแน่นอนครับจะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับจากปีแรกที่บ้าน
ใช่ที่บ้านที่บ้านหลังหนึ่งบ้านหลังเล็กๆนะครับประมาณห้า
บ้านหลังเล็ก จุคน
ห้าห้า
ร้อยคน
เล็กมากเลย
คือก็ก็มีอ่างสระว่ายน้ำอะไรเล็กๆส่วนตัวยี่สิบห้าเมตรนะฮะอยู่ในบ้าน
ปีที่สองปีที่แล้ว
แล้วก็ มีลิฟต์ในบ้านพอปีที่สองเราก็มีความรู้สึกไม่อยากไปรบกวนท่านเราก็เลยจัดร้านอาหารเล็กๆก็เนื้อที่สองร้อยตารางวาเหมือนกัน
เราจัดเป็นไทยๆค่ะ
อ่า
ใช้สองชั้นสามชั้นยึดมันหมดเลยแล้วก็แถมไปเอาชุดเอาห้องถ่ายรูปของเขาอีกปีที่สามเราก็เลยมาจัดโรงแรมก็เปิดห้องเล็กๆก็ยึดทั้งชั้นเขาเหมือนกัน
ปีนี้ปีที่สาม อ่า
ปีหน้าก็อย่างที่บอกไปเราก็จะปิดโรงแรม
ดัดฟ้าดัดฟ้าดีไหม
เราก็จะปิดโรงแรมทั้งโรงแรมแล้วก็เลือกโรงแรมเล็กๆต่างจังหวัดอย่างที่บอกก็คือ Ambassador จอมเทียนไง
บัสเตอร์จอมเทียน
โรงแรมเล็กๆอย่าไปเลือกโรงแรมใหญ่เพราะเดี๋ยวมันจะเปลืองเงิน
ดุสิตธานีหัวหินก็ค่าบัตรอาจจะแพงนิดนึงนะครับ
กลัวทำไมเราก็ใส่เสื้อเหลืองแล้วก็ยึดเลยสนามบินก็ยังปิดได้อุ้ย เอ่อขอขอโทษนะ
คุณคุณคุณ
โดน
โดน
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับว่าจะใดพลั้งเผลอไม่สุภาพไปขออภัยด้วยนะครับเพื่อความสนุกสนาน
ไม่ก็คือ ปีหน้าถ้าไปจัดต่างจังหวัดก็อาจจะเป็นทัวร์ไปเลยไงจัดทัวร์ท่องเที่ยว
เป็นทัวร์แล้วมีชิงฉับทัวร์นะครับ
ชิงฉาบทัวร์ใช่ไหม
น่ากลัวอยู่แต่ต่อให้เป็นต่างจังหวัดก็คิดกันไว้เหมือนกันว่าให้เดินทางง่ายนะครับคือจะไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก
ก็อาจจะไป เออ พัทยานะ
สำหรับคนที่สะดวกไปค้างก็ค้างใครที่ไม่สะดวกก็ยังเดินทางไปกลับได้เพราะฉะนั้นพัทยาก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เรากำลังนึกถึงนะครับ
ครับใครมีข้อเสนอที่โรงแรมตรงไหนบอกแจ้งหนึ่งได้นะครับนะครับหนึ่งยังไม่ยังไม่ได้หาโรงแรมถ้าใครมีโรงแรมที่ตรงนี้ตรงนั้นอะไรค่อนข้างดี
นี่คุยไปคุยมาแล้วก็จุดประสงค์ไม่ได้มาร้องเพลงกันเลยนะแหมมานัดเจอแล้วกินกันเนี่ยเย่เย่สนุกสนานร้องเพลงเป็นส่วนประกอบ
จ้า เป็นส่วนประกอบเพราะว่างานนี้ก็เหมือนกับเป็นงานโชว์นะครับอย่าคิดว่าเป็นการประกวดละกันคิดว่าเป็นการร้องเพลงโชว์ละกันนะครับแล้วก็มี
อืม
มีรางวัลนิดๆหน่อยๆนะครับตามลำดับของแต่ละ
เยอะมากนิดหน่อยเยอะมาก
คือเยอะชิ้นไง
นะครับแต่ว่าหวังว่าทุกคนคงได้รางวัลกลับบ้านไปนอนกอดนะครับตามลำดับของแต่ละคนนะครับ
อย่างที่บอกนะครับความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ของรางวัลมันไม่ได้อยู่ที่การร้องเพลงเก่งไม่เก่งแต่อยู่ว่าประสบการณ์ที่เด็กๆจะได้รับกับการขึ้นเวทีหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็ตาม อยู่ดีๆเราจะเดินขึ้นเวทีแล้วมีเวทีอย่างนี้ขึ้นมาร้องเพลงแล้วมีคนมานั่งฟังและรอฟังเราไม่ใช่หาได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับและตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่เราไม่ได้หาได้เองและครูหนึ่งจัดขึ้นมาและทุกปีเรามาสนุกด้วยกันอย่างนี้ ปีหน้ามาไหมครับ เงียบโอ้โห ไม่ฟังเราเลยปีหน้ามาไหมครับ
เหนื่อย ปีหน้ามาไหมครับ สงสัยเสียงอ่อยเหนื่อยแล้วนั่งตั้งแต่เช้าเลยนัดตั้งแต่เที่ยง
มามามากันสองคนใช่สิเป็นเราเราก็มาพวงมาลัยแบงค์แดงแจ๋ขนาดนั้น แบ่งนะสอง
นะครับอย่างนั้นถึงขอปิดงานเลยแล้วกันนะครับจริงๆตามกำหนดการคือหลังจากเราเสร็จแล้วเราอาจจะมีแบบ แดนซ์เดินนิดนึงนะครับก็กรรมการท่านนี้อยาก dance มากนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ dance กรรมการท่านนี้ dance นะครับเผอิญ
แดนเสบียง
จริงๆวันนี้จริงๆจะมีเครื่องดื่มเป็นเบียร์นะครับแต่เผอิญว่าทางโรงแรมเลือกตั้งพรุ่งนี้นะครับทางโรงแรมเขาเลยไม่ให้ครับงดหมดเลยนะครับเครื่องของมึนเมาเพราะพรุ่งนี้มีการเลือกตั้ง
เลือกตั้งค่ะ
แต่ถ้า
งั้นก็ขอติดติด เบียร์ไว้ปีหน้าแล้วกันเนาะ นะครับปีหน้าไว้กันแล้วกันนะครับ
ความจริงไม่ต้องมีก็ได้เบียร์
เราจะพร้อมดริงก์กันเต็มที่นะครับอย่างนั้นวันนี้หนึ่งขอขอบพระคุณนักเรียนทุกๆคนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับปีหน้าพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับตอนนี้ใครอยากจะเดินต่อใครอยากจะคาราโอเกะต่อ
ช่วงนี้ใครอยู่ใครอยากใครอยากจะอิสระก็เชิญนะครับช่วงนี้อิสระ
เพราะว่าน้องน้องดีว่าเริ่มหาเพลงแล้ว